อ๋อ ทุกคน ทำไมแรงขนาดนี้ โธ่ ฝนตกอย่างหนัก โอ้ย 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 ป๊าดโธ่ สุดยอดเลยอะ โอ้โห อันนี้อยู่บ้านในโพธินะคะ ติดฝนเลยบาดนี้ เอาเด้อบาดนี้เด้อ ฝนอย่างหนักเลย ต้องแบบโดนฝนนะคะ ป๊าด นี่ล่ะ ตอนนี้ในโพธิก็ไปถ่ายคลิปตามทุ่งนาอยู่ตรงไหนเนาะบาดนี้ เอาเด้อ ปลอดภัยนะคะ มาแบบไม่ให้สุ้มให้เสียงเลย เต็มที่เลยนะคะ โอ้ย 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 อย่างหนักเลยค่ะทุกคน โอ้ย เอา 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 โอ้ย ดังคักเลย โอ้ย สุดยอดไปเลย ข่อยจะได้เมือบ่นี่ฮะ หรือจะได้นอนที่นี่เลยวันนี้ โอ้ย my god ควายน้อยนะคะ ควายน้อยก็ยังกินหญ้าอยู่ มาเด้อ มาเด้อ เข้าฮ่มเด้อ อื้อหือ มาไวไปไวด้วยสิ ควายบ่ยอมเข้าคอกนะผู้ สุดยอดไปเลยนะคะวันนี้ โอ้ย บ้านหลังโน้นนะคะทุกคน ออนซอนเด้เนาะค่ะ สาธุทุกคน ขอให้ทำงานทำการอะไรก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองนะคะ เริ่มมาอีกแล้วนะคะ ฮะ อะไรนะ
อะไรอ่ะ
ยังไม่มา ในพื้นที่ยังไปถ่ายคลิปยังไม่มาเลยนะคะ โอ้
ทุกท่านกลับมาถึงบ้านแล้ว
เป็นยังไงล่ะ
กลับมาเมื่อกี้นี่พายุมามันไม่
<laughs> แม่น
มีเค้าโครงว่าสิมีฝนตก มาข่อยกำลังรีวิวอันฝายชะลอน้ำอยู่
<laughs>
แล้วมาที่นี่ฝนมาแบบบุ๊บเลย
ใช่
วิ่งไม่ทันเปียกเลย มาก็เปียกอลอด
เป็นอะไรละบาดเนี่ย
มาที่นี่ กลับมาถึงบ้านตกใจเอ้าหลังบ้านข่อยคือเป็นนั่นนี่
เรียบร้อย เดินทางไหนได้นี่กลัวทะลุว่ะ
พี่น้องเอ้ย
ทางนี้ก็ได้ อ๋อ
บาด
ล่าสุดเป็นยังไงล่ะ
พังหมดเลยตัวนี้
ฝนตก
พี่น้องเอ้ย หักเลย ท่อขี่ข่อย
ตอนเมื่อกี้เราถ่ายคลิปเมื่อกี้ยังไม่ตกยังไม่นะ
มาดาม
เออ
ท่อขี่ข่อย
<laughs>
ท่อขี่แตกเลย
เออเฮ้ย
อันนี้ ท่ออัน ของเสียด้วยนี่เลย
อ๋อ เนี่ยแตกเลย
แตกเลย
ไม่ใช่ท่อของเสียที่ไหนล่ะท่อน้ำอาบน้ำ
อ๋อไม่ใช่ ท่อน้ำไหลไหมล่ะ
นี่ท่อขี้อยู่นี่
อ๋อหมายถึงท่อระบายน้ำนี่ อันเนี้ยมันล้มเพราะอะไรเนื่องจากหากมันเสียแล้วนี่
โอ
มันดำแล้วหากมันดำดู
้
แล้วมะละกอตอนนี้ล้มอยู่ตรงนี้
แล้วบัดทีนี้ หรือว่าไว้เดี๋ยวนี้ฮะมันยัง
มันบ่ตายเด้
รอเลี้ยงอยู่แม่นบ่
ได้มันหล่อเลี้ยงอยู่ไม่ต้องไปทำอย่างมัน
อ๋อบ่ต้องตัดทิ่มเนาะ
ไม่ต้องกินจนหมดนั่นแหละ เอากินให้หมด
จังไดเอาแบ่งกันเมื่อบ่
บ่แล้วเขาไม่ได้ตำ เนี่ยแต่ว่าคือเราสามารถเอามากินได้เลยนะ
ลา โอ้แบบไม่ต้องปีนเนาะบัดนี้เนาะ
ไม่ต้องปีนบัดนี้เด้อ
โอ้อันนี้เขาเห็นว่าเขามักกินส้มตำ
มันก็ <laughs> ใช่
ก็เลยเอาลงมาให้เลยบัดนี้
ใช่ดูดิทุกคน
แต่ว่ามันก็น่า จะดูดน้ำดูดอะไรหล่อเลี้ยงของมันได้อยู่เนาะ
มันบ่เป็นหยัง
เพราะว่ารากมันยังอยู่เนาะ
ใช่มันบ่เป็นหยัง ใช่ไม่เป็นหยังเอาไว้แบบนี้แหละ
แต่ที่สำคัญ ที่เป็นแล้วก็คือท่อเขาแตกหมดเลย
เออใช่ท่อแตก
นี่ท่อห้องน้ำทุกท่านต่อจากคุณแตกเลย
เออใช่ท่อแตกเลย
โอ้ย
บ่ต้องเฮ็ดหยังไงไว้จังซี่ล่ะเพราะว่ามันบ่เป็นหยัง เพราะว่ารากมันยังดูดซึมสารอาหารได้อยู่
โอ้
เอาแบบนี้เลย
ลมมาเมื่อกี้นี่มาดามเห็นอยู่บ่
ลุ้นอยู่ว่ามันจะล้มไหมมะละกอเนี่ยพอปิดกล้องปุ๊บมันล้มเฮ้ย
ตอนถ่ายไม่เห็นใช่ไหม
<laughs> ไม่ เห็นอยู่ว่ามันกำลังแบบว่า
โอนเอ็น
มันก็ประมาณนั่นแหละแต่เราไม่คิดว่ามันจะล้มเนาะ
อ๋อ
เออมันล้มแล้วสัน
โชคดีที่ไม่ล้มไปทางบ้านเนาะ
โอ้ย
คันล้มไปทางเฮือนกะ
เงื่อนพังแน่ไป
น่าสิบ่พังดอกน่าสิมันน่าสิแบบค้ำเอาไว้นะจังซี่นะ
<laughs> ใช่มันก็จะค้ำไว้
แต่เพราะมันบ่แม่นต้นไม้ใหญ่เนาะ
แมนแมนแมน
มันซ้ำนี่มันก็น่าสิบ่เป็นหยังอาจจะมีห้อยนิดหน่อยส่ำนั่นล่ะ
นึกว่าจะทำให้บ้านพัง เนี่ย เนาะเสียดายอยู่ พอดี
มะละกอล้มพี่น้องเอ้ย
เออไม่เป็นไรไม่ต้องไปตัด
มะละกอต้นนี้นี่กินเบิดหมู่บ้านได้นี่เด้
ไม่ต้องไปตัดเติดมันเพราะว่ามันรอเลี้ยงได้อยู่สบายๆ ไม่ต้องไปสอย
ที่ สำคัญที่มันล้มแล้วมันบ่เสียหายอหย่างหูบ่นี่มันไปล้มทับกออันแม่ง
ใช่
อันข่านี่
แมนแมน
แม่งต้นข่านี่มันก็เลย save เอาไว้บ่ให้มันตกฮอดพื้น
แมน
กระสันมันสิล่นเบิดหน่วยมันนี่
แมนแมน
เออ
ดีแล้วล่ะเนี่ยมันไม่ได้เสียหายเลยนะเนี่ย
มันล้มมันก็หู้เนาะว่าต้องล้มมาทางนี้คันล้มมาถึกต้นลำไยข่อยละโอ้ยอุกอ่างเลยกว่าสิได้ซ้ำนี่
ใช่ แมน ลำไย
สิได้กินปีหน้าเอ้ย
ประมาณนี้นะคะ
พี่น้องเอ้ยเสียหาย
เนาะเก็บไว้กิน
บ่เสียหายซ้ำใดก็คือ เสียหายแต่แม่งท่อน้ำนี่แหละ
ไปกิน แมนท่อน้ำเป็นแตก
ท่อน้ำทิ้งนะ ท่อน้ำทิ้งเราไปแล้ว
ไม่เป็นไร คลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ
ล่มเลยพี่น้อง
เดินทางกลับบ้านแล้วบัดนี้อยู่นี่มันเครื่องมือแล้วบัดนี้
โอ้รากมันเน่านี่เนาะ
รากมันเน่าแล้ว
รากมันเน่า
มันสารอาหารมันดีหลาย